บ่ได้ยอมเด้อมื้อเช้านี่บ่ได้พ่อเฮ็ดหมู่ใหญ่พี่น้อง
สบายดีทุกคน
สบายดีหอบบ่ายเด้อมื้อนี้ส่วนอันไอแป๊บไอมอนมาพร้อมพี่น้องกับเอื้อยลอยสามสี่เอื้อยน้องเด้อมื้อนี้
เข้าไปเมื่อเช้านี่เข้าไปวันเที่ยงนี่พ่ออยู่สองหมู่
เด้
ลายเติบอยู่มันกำลังบาน ส่งลงอีฮือกับ
นะแถว
ทางนาเขาเอิ่นไม่ขึ้นมาดิ
นะแสดงว่าโคกเข้ามันกำลังออกเด้
ไม่ไปอยู่
รุ่นพี่น้องเมื่อเช้านี่เขาเจมาทางพี่นะว่าเออ ว่าได้ว่ามานอยู่ เฮากับเอื้อลอยก็บ่ได้พอเฮ็ดพอแต่เฮ็ดเถ่า
มัน
ก็เลยชวนกันมาอีก
มันน่าสิออกแบบมันหักลายเนาะเฮ็ดอันนี้นะมันออกแบบมันแตกหมู่ออก
เออ มันออกออกแบบหมู่แล้วหมู่ใหญ่หะนะ
เนี่ย
มันมานเด้อเห็นแต่รถซาเล้งเขาจอดอยู่เทิงผู้
แค่ไหนที่พวกเขา
บ่เขาก็ลงมานี่แล้วค่อยวะ มืออื่นชวนสิไปลงตลาดและย่านบ่ได้มาพี่น้องก็เลยชวนกันมาหอบ หอบบ่ายๆเนาะ ยุ่มแรกแหกมัน
อุ้ย คือดอกใหญ่แท้ นี่
อืมคักเด้ เหลือเขาเก็บเลยนี่พี่น้องโอ้ย
เนาะ
จะเขาเก็บแต่เสาหรือเก็บตอนนี้โอเคจ้ะ พอแล้วจ้าโอ้ยข่อยสิฮักเอาดีกว่า
แสดงว่าหมู่ใหญ่หรือบางทีห้อยเขาสะแตก
อันนี้ยังท่านได้พอตัวเป็นหมูเลยพี่น้องเก็บลำเก่า อ่าพอเรียกพี่น้อง
แต่ว่ามันก็แบบมันออกแล้วมันก็แตกไปเลย
อืม อืม
แบบลามไปเลย
มาเด้อเก็บเก็บเก็บ
งาน
ใช่อยู่ดอก
มา
เข็นรถจอดอยู่ผู้คันหนึ่ง มือเดียวอ่ะ
มันลามไปทางจำนวนโคุย นี่คือเขาหาเบิดเลยเนาะ
ยังเหลือบานให้เฮาเซย
เรือไว้ให้อยู่
มันก็ยังอยู่นะ
มันก็ขึ้น ตัวมาจุ่ม
โอ้ยมีตัดกับหมุนจะ พออีกแล้วเด้อทุกคนบ่ได้อัน บ่ได้ล้ำเขาเด้ออันนี้หมู่ใหม่ มามาเก็บเห็ด จุ่มก็มีบานก็มี มีตัดจวดเลย
ทำไมพี่เจ้าละพ่อ
ได้ไข่เห็ดอันนี้นะ เห็ดกับก่อนขี้กระเดือนนะบไดวิทกันพี่น้อง ให้มันสมอยากมาหอบบ่ายเนี่ยเด้อเนาะ มื้ออื่นเสาร์ยันคิดน้ำจ่อยๆ
ก็ขายเป็นมุมเลยเจ๊
อยู่ภูมิไผภูมิมันเดี๋ยวพี่น้องมาน้ำกัน เห็ดน้ำหมูเดียวกันอยู่แต่ดีแต่มันออกเป็นยุ่มๆเนาะ
มันออกหลาย
บ่ต้องญาติกันจ้ะ โอ้ยจูมข่อยแค่มันเด็ดบ่ซองนี่บ่เห็นสำเร็จนี่ โอ้มื้ออื่นเสาร์พอดีบาน จะแม่น หน่อยเด้อหน่อยดีย่อมละสี่หาดอก จนเหี่ยวพี่น้อง ตอนเก็บนี่ม่วนอยู่ดอกหน่อยก็ โอ้ พอแต่เห็ดปวกเถาพี่น้องเบิ่ง มันมีแต่ว่ามันเถา อันนี้คือเป็นตาเอาได้อยู่ หลังเป็นแดงเบิด อันนี้ก็เถาแล้วล่นแล้วกู พอดีเป็นเสือปีหน้า คนหาหลายบ่หลายหล่นโขยเบิด โอ้แล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่งป๊อดสิ โอ้ หลังแดงเถาเอาบ่ได้แล้วนี่ แต่เสียดาย งามเด้ผู้ ท่านได้พูด
พี่วัน
เห็ดละโงกพี่น้องออกพร้อมเห็ดปวกอีกแล้วโอ้ยพอกันต้นบาน
ยังมาแทงดอกกัน แป๊บ
จักไปโสดใส่พี่น้องเว้ย
แกะคือดูฉัน
จุ่มไปเก็บเลยเพเว่อยู่ เห็ดปวกหน่อย เก็บนะพ่อเก็บอยู่พี่น้องมาตอนเฮาเมื่อล่างนะ เมื่อยโขดจักหน่อย ตกดำดำ พี่
บอนหนึ่งนั่นบ่เห็น ตอนที่มันมีโพนเนี่ย จะบอกมีเขา ที่จริงมันเลาะห้อง
ที่มือแล้ว โผมาหย่มมาเหยียบ โอ้ย
อืม หลังเตะก็จะ
อันนี้เห็ดเบาเป็บพี่น้องป้าดไอายคือมีแต่ขี้ดินอูปุยอยู่ ทั้งหากทั้งหยังมันป้าดหมดงามก็จนหุ่มเฮ้ย
กินขนมมา
ส่วนมาหาหอบแรงแล้วมันบ่ค่อยมานคือหอบเศร้าติเนาะ อ้าวไอ้มอน
คิดหลาย
ถออยู่บ่
คิดหลายแฮงอีหลีเลย หาอยู่แถวพุ่นน่ะยังสิพอได้เก็บอยู่เลย
วังเว้นนี่เพิ่นไปพี่น้องทางบ้านน่ะได้อยู่ขอยก็ยังไปนั่งเบิ่งคลิปเออสะอ่อนมีแต่ จุ่มกุบเกี่ยวซ้ำนิ้วมือนิ้วมือนี่
มันยังพอได้เก็บอยู่ได้เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่
อื่นส่วนพีไปเลาะทางพุ่น
ค่อยมาเมื่อเช้านี้
บ่ได้อันนี้เขาก็ไปคือกัน เพิ่นก็ออกไปป่าเฮ็ด
ได้บ่
ได้แต่ดอกไม้กว่า
ได้แต่ดอกไม้บ่ได้เฮ็ด
แล้วเบิ่งของชุเมา เอ้ยลอยยังว่าได้เฮ็ดละโงกเด้อ หมูหนึ่งผู้ใดฮะ นี่
น้อย
เฮ็ดขาว อันนี้ของหนูเอง นี่
พอได้แกง
ทั้ง จ้า พอให้มันหายอยากมาพี่น้องมื้ออื่นเช้าบ่มาเด้อสิลงตลาดคันบ่ขึ้นเมื่อแต่ตลาดพู้นแหล้ว
คนบ่ตัว
มาหอดบ้านแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิมาหาเก็บหมักบวบถอดแล้วบ่ไฟนะ เก็บหมักบวบเมื่อขายตลาดนัดมื้ออื่น หาของขายวันอาทิตย์ก่อน ป๊าดโถโอ้ยงามแท้มั้มตูดพี่พี่พี่น้องมาเนาะ
ทั้งวันก็เก็บ
อืม
วันก็หกสิบบาท
ชิมาปลูกยังเนี่ยขุดให้น้ำลงบ่
ขุดจะให้มันเป็นคม
ปาดพี่บวกโอ้ยหมดคันไหมเอ้ย
หมดคันแล้วก็ติด
บนมันอยู่ในหมากมันอยู่ในดอกเห็นอยู่
โอ้โหก็ห้องมันอยู่ในหมากมันเนาะเฮ้ย
ตัดถิ่มแล้วนะห่วงดอกนะ
เอาบัตรเก็บขายเขาวันบ่เห็น
หอยชอกไปอะแย่นะปาดพี่แม่บวบ
ปีหน้านี่บ่มีบ่อนปลูกขายแล้ว
มีตัวเห็ดอยู่บนดี
คันบ่ซื้อดินมาไว้รถหนา
ๆโอ้ยพี่น้องเอ้ยโคตรจับบักคักๆมีตัดก็เริ่มสิบเขาแล้วล่ะมันตัดขวนคู่ย่างโพด
นี่จะว่า
เน่โอ้ยแม่มีตัดคอยเสียแล้วพี่น้องบ่เขาแล้ว
เมื่อวานต่อยแถวกกเต้า
บวบจ้าขายทุกมือพี่น้องลูกค้ามาซื้ออยู่เฮือนเทื่อละเศร้าสามสิบห้าสิบแล้วแต่ไอ้น้ำกับบ่ทันเฮ้ก็ดีแล้วมันจังบ่ได้เถาเนาะ
อะไรมีเถาเจอ
เถากันเนาะไม่ดีพี่น้องอืมซอยอยู่ซ้ำนี่พอดีแกงแซ่บมันอยู่ยอดมันพออืมได้ขายโดดแฮงพี่น้องปลูกตั้งแต่แล้วเขาเฮ้ย <laughs> เว้าไปเรื่อยๆปลูกตั้งแต่ช่วงดำนาเนาะขายจนสีเกี่ยวเขาแล้วเถื่อเดียวสุดคุ้ม
ไม่เคยเลียวมา
มักแตงนะปลูกสามเถื่อแล้วอันนี้อันพักเสริมอีแม่พี่น้องเราได้ขายตลอดเด้เขาจะมาซื้อเถื่อละ
เกี่ยวขาวแล้วมันที่ไหน
สิบบาทเก้าบาทเนาะเขาเฮ็ดเลือดแปลงเป็ด
เป็ดก็มีขายของก็มีขาย
ขายทั้งเป็ดขายทั้งหอมพี่น้องอุ้ยลายตาบ่จะกดเลนวายเมื่อกี้นี่ขออภัยจ้าอันนี้เราอันปลูกหอมอีก แล้วก็มีถั่ว ผักยาว กระตาเต็มแล้วเด้อมัมเอ้ย เด้อมันเริ่มอันเบิดอายุไขมันเลยเห็นปะมันเหลืองมันลาแล้วถึงเฮาสิรดน้ำใส่ฝุ่นมันก็ไปต่อบ่ได้เนาะ มันก็สิเป็นสูตรเป็นสูตรเบิดสูตรหนึ่งหั้นนะบ่คือบวบ บวบนั้นมันแตกไปเรื่อยๆเนาะแม่เนาะ
เอาตัดยอดทางกระแตก
บวบปักอื้อแบบสิสิไปสบายเท่าเพิ่นต้น ต้นเลอ <laughs> คือสบายแท้ ฮะ
พวกคนก็ไปทำแบบนี้
ฮะ สิมาหาเฮาอู้ใหญ่เป็นผู้บ่าวเลยเด้อนี่เด้อปีหน้ายันไปหาเลาะอยู่ว่าสิอันไหนใบบ่ให้ไปเลาะเด้อ
ปูดเบิดหมากตีน
ว่าสิฉีดยาคุมให้ยันเข้ากัดหัวติไปหาเลาะเลย ไปหาเลาะติเซิงเลยหมากมันก็บ่ค่อยงามแล้วพี่น้องมันเป็นหมากปลายมันสุดมันสวยแล้ว อันนี้มันเหี่ยวแล้วล่ะ เดี๋ยวก็ได้เลิกให้โง่พี่คืออยากเหี่ยววะแม่ส่วนอยู่หน้าบ้านต้นกล้วยงามงามพี่น้องเบิ่งงามว่าแม่นปลูกตั้งแต่ดนเนาะทั้งๆที่เฮาปลูกปีนี้อ่ะก็มันบ่ทันได้ฮอดปีซ้ำปลูกวางเดือนหกนี่เบิ่งพูมันมักดินอันนี้เนาะแม่เนาะโอ้ยแมงผู้มา
มันดูดกินเบิดแต่ฝุ่นปลูกผัก
มันบ่งามบ่เบิดบ่หอมป้อมใหญ่ละเด้นะทันขายแล้ว ทันหั่นแหละผู้มันพอขายพอแฮงสวนผักหอมอันนี้ หัวข่าหัวซิงไคมีพร้อม ต้นกล้วยหอมเป๋หอมสารพัดหอม
เออพอโลกแล้วเนาะโลกอยู่บ่
บ่อยากลกก็บ่ลกเลย
มันจะอยากอีโตะคอย
บักถั่วได้จักมัดเด้
มีอยู่อยู่เก็บไว้เด้อจะได้ไลฟ์มาเติบอยู่ดอก
อืม ขายจ้ามืออื่นเด้อทุกคนอยู่ตลาด อันเด้แม่จับเบิ้งจับเบิ้งกระตา นี่เดี๋ยวเขาสิให้เบิ้งมื้อนี้เอากระตาหน่อยมาเก็บเดี๋ยวสิซื้ออีกใบหนึ่งก็เขาเจ้าขายถึกๆนะหกสิบห้าห้าสิบห้าพันบวบพี่น้องงามๆนี่จะสิได้จักมัดโอเคล่ะทุกคนเดี๋ยวเราสิเมื่ออันหากะทิก่อนมื้อนี้สิเฮ็ดข้าวข้าวสังขยาดอกดินเนาะหากะทิก่อนคลิปนี้ก็คือศิลาเมื่อแล้วจ้าพอกันคลิปหน้าเด้อสบายดีฝากเบิ่งโฆษณาให้สวรรค์หน่อยเด้อเนาะ
จ้า มาให้บุญโอเค
ปะเมื่อมาเขียบกับเบิดสูตรเรียบร้อย เบิดยามแล้ว